เอาละครับวันนี้เราจะมาทำหมูเปรี้ยวหวาน หมูเปรี้ยวหวานปกติแล้วจะขายตามภัตตาคารจีนทั่วไปต้องมีหมูเปรี้ยวหวาน แต่วันนี้ เราทำผมจะสอนแม่บ้านให้แม่บ้านทำหมูเปรี้ยวหวานเป็นทำกินเองที่บ้านได้ สับปะรดเป็นผลไม้ที่เรานิยมกินกันทั่วไปแต่วันนี้ผมจะเอาสับปะรดมาทำเป็นหมูเปรี้ยวหวานซึ่งมันจะไปทำให้รสชาติของหมูเปรี้ยวหวานจานนี้รสชาติมันจะฉ่ำขึ้นมันจะกระตุ้นรสชาติอย่างอื่นขึ้นมาชูให้มันมีความหอม หวานน่ารับประทานมากยิ่งขึ้น หลักง่ายๆนะฮะหมูนี่คือหมูที่ผมหั่นมาแล้วนะฮะ100 กรัม แม่บ้านจะหั่นชิ้น ขนาดนี้ก็ได้หรือบางก็ได้แล้วแต่แม่บ้านแต่หลักสำคัญนะฮะ จะต้องทอดหมูก่อนนะครับ นะฮะตีไข่ ให้มันเข้ากัน เมื่อตีข้าวแล้วนะฮะหมูนี่นะฮะ ใส่เกลือลงไปหน่อยเพื่อให้มันมีรสชาติเขานิดหน่อยพอนะฮะเข้าไปเลยนะฮะหมู เสร็จแล้วเอาหมูนี่ ชุบกับไข่นะครับ ชุบกับไข่ เบาๆพอนะฮะแป้งสาลี่นะฮะ แป้งสาลี่เราชุบเสร็จแล้วก็ชุบกับไข่เสร็จแล้วชุบกับแป้งอีกทีนึงนะครับ นี่ฮะเขาให้มันเข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ เอาแป้งมันเขาอีกทีนะฮะเขาเรียบร้อยแล้ว เราไปทอดก่อนนะครับ เราลงไปทอดนะครับ ค่อยๆทอดนะฮะไฟ กลางๆนะฮะทอดได้จนมันสุกนะครับ อันนี้คือหมูทอดที่เราจะไปทำหมูเปรี้ยวหวานเมื่อทอดเสร็จนะฮะเราเสร็จออกเราก็ ใส่บนจานพักเอาไว้นะฮะพักเอาไว้ก่อนนะครับหมูเปรี้ยวหวานมันสำคัญอยู่ที่น้ำซอสเปรี้ยวหวานน้ำซอสเปรี้ยวหวานนี่ถ้าผสมเองที่บ้านผมไม่อยากจะแนะนำว่าใช้มะเขือเทศเข้มข้น แล้วก็ใช้น้ำเชื่อมน้ำส้มสายชูไปแล้วก็ควรจะใส่บ๊วยทั้ง2ลูกบีบเข้าไปนะฮะ ลวกนะฮะลวกให้มันพอที่จะสุกหน่อยนะครับ โอเคนะฮะลวกเสร็จแล้วก็พักไว้นะครับพัก ผมว่าน้ำมันแค่1ช้อนโต๊ะก็พอให้กระทะมันร้อนนะฮะ กระทะร้อนนะฮะใส่น้ำมัน1ช้อนโต๊ะพอน้ำมันจะไม่มันเกินไป เวลาเราใส่เสร็จปั๊บ นะฮะ ให้กระทะมันถูกกับมันนะฮะ เราก็ใส่หมูลงไปก่อนนะฮะ แล้วก็ใส่เปรี้ยวหวาน เทไปเลยนะครับเปรี้ยวหวาน เทไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ผัก นะฮะ เห็นไหมฮะแค่นี้เป็นว่าเสร็จ ผัดให้เข้ากันนะครับผัดให้เข้ากันนะฮะเมื่อเข้ากันปุ๊บนี่เราก็ดับไฟ เป็นว่าเสร็จเห็นไหมฮะง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยแม่บ้านที่บ้านก็ทำได้ นะฮะเห็นไหมฮะมันจะเข้มข้น นะฮะมีทั้งแดงมีทั้งเหลืองมีทั้งเขียวอันนี้คือหมูเปรี้ยวหวานซึ่งแม่บ้าน สามารถทำทานที่บ้านได้ให้กับลูกๆหนึ่งได้ประโยชน์ ได้คุณภาพและได้ความอร่อยไม่แพ้กันเห็นไหมฮะหมูเปรี้ยวหวานของ lee Kitchen เอามาเสนอให้คุณแม่บ้านทำบ้าน ทำทานที่บ้าน